สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องน้ำกันละกันครับผมสำหรับมื้อนี้มาพบพ้อกับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้วเช่นเคยกันละกันพี่น้องครับผมเนาะ ก่อนอื่นไก่เริ่มกันละกันพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำแน่เด้อพี่น้องครับ วันนี้ครับผมสิพามาเบิ่งครับพี่น้องครับ ไก่ที่สำหรับที่เพาะไว้ครับพี่น้องครับเพาะไว้เนาะ ช่วงแรงๆมากินข้าวเนาะมาหลายแห่ง ครับกินข้าวกินน้ำ นี่ครับเมื่อไหร่เป็นนมเดี๋ยวก็จับไปครับผมก็ติจับไปค้างไว้ครับพี่น้องครับ ครับผม ม่อนเล็กๆน้อยๆครับนี่ยังมายังบ่เบิดพี่น้องครับ ซึ่งมีหลายแห่งครับพี่น้องครับมายังบ่เบิดครับม่อน นี่ครับพระเอกภูธรเลยครับ นี่ครับพระเอก นี่พระเอกตัวหนึ่งครับ ใช่ละเขาใช่ละขอวันเนี่ย ยก ขอวันหน่อยนี่ ย่านครับตัวนั้นย่านมันยังโมกล้ามากครับ สวยงามครับผมตัวนั้นก็ ความใหญ่ครับความใหญ่ครับ ตอนนี้ครั้งอ่าช่ำไว้ประมาณ อยู่ครั้งช่ำไว้อยู่หกโตครับอยู่นี่ครับ ว่านมๆที่แยกไว้พี่น้องครับแยกไว้
เบิ่งความเบิ่งความดูน้องไก่แม่นบ่
ครับผม
เอือนมุนเบิด
สวยงามมากครับผมระวังตัวนี้ครับ นี่พระเอกอีกตัวหนึ่งครับพระเอกเลยนี่ครับ พระเอกครับตัวนี้ แต่ว่ารอยไม่ค่อยใหญ่ครับไอ้พวกนี้รอยไม่ค่อยใหญ่ครับ ครับตัวนี้ที่รอยใหญ่จักหน่อยครับ นี่ พระเอกเลยตัวนี้ อ่าฝากพี่น้องน้ำแรงกันพี่น้องครับเนาะรับสิ่งขอลาเพียงส่วนในการครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม